สวัสดีครับ FC สุขุมสุคนของช่องซานี่ซารี่ชาแนล
นี่เลย
วันนี้มาสอบหัวใจน้องแหลมเพื่อนเราครับพี่น้อง กำลังเล่นเกมอยู่เนาะ บ่ค่อย ทักทายผมนี่พี่น้องเวลาส่วนตัวมันนะ ต้องถามเลยพี่น้องอยากรู้ยังผมไปถามให้ได้พี่น้อง แหลม
ครับ เดี๋ยว
แหลมมีแฟนยัง
บ่มีครับบ่มีไปเอาครับ
น้องแหลมยังไม่มีแฟนเลย แอดมาเลยครับผม โทรมาหาสลีแล้วก็โชว์เลยนะพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วซ้าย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 
นี่คือช่องซารี่ชาแนลนะครับ
ไปแล้วไป airdrop แล้ว
ช่องของน้องแหลมโดยตรงเลยนะ
คุณบอก
ได้บ่มึง
บอบอกบอลูก
ไปแหลมจะไปซ้ำมันซ้ำมัน
โอ้รอครับพี่น้องรอ รออยู่อุ้ย
เก็บเสียงมา
มันยิงแมนอยู่เลยอยู่ในบ้านจันอยู่ในบ้าน
นี่คือมุมของน้องแหลมนะครับพี่น้อง
ไปแล้ว
นี่แหละครับ
รออีดีพี่น้องอุ้ยตัวจริงรออีดีนะครับ โอ้ยผู้ดังทางดังงานหมักสุผู้
กูบ่หรอกวะ
ผู้ดังนั้นบักส้มผู้พี่น้องปิดประตูได้ครับเสียงเข่ากล้องไฟ
ไม่แท็กซี่แท็กซี่
น้องแหลม้
โอ ย
บ่นอกไหม
เมื่อมันหยุดมาหันพี่น้องมันหยุดแล้วครับ มันหยุดเมื่อกี้นี่ไปเลือกตั้งมาพี่น้อง คิดฮอดน้องแหลมคิดฮอดน้องแหลมพี่น้อง นอนรับอยากคิดฮอดน้องแหลมนะครับบ่ได้เห็นคลิปนะครับ พอเห็นคลิปแล้วก็จังซี่แหละครับพี่น้อง
มันอยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ
มันบ่สนใจ FC F ขีแดดเนี้ยก็สิเนี่ยลูกพี่ แหลมนี่ นี่คือเบื้องหลังตอนทั้งหลังเวทีนะครับพี่น้อง
มาแล้ว
แบบนี้แหละครับเล่นเกมเล่นหยังไปโอ้ยมึงเนี่ยมา พยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งภายจาก2 นาทีครึ่ง3 นาทีนะ
โอ้ มีของดีตัวนี้หมอนี่
มันเล่นเกมอยู่ น้องนี่ลงมาเบรกสองครับโทรมาหาน้องแหลมนะครับโอ้ยแฟนครับแต่ละคนนี่ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง ขอบคุณการติดตามทุกคนที่ติดตามน้องแหลมนี่โอ้ ผมซาบซึ้งใจเลยครับพี่น้อง ผมกับมีกำลังแรงใจที่จะเฮ็ดคลิปเนาะครับ เพื่อที่จะให้แบบพี่น้องได้ติดตามเนี่ยว่ามีคนหลายๆคนแบบว่าทักแชทมานะครับ ว่าอุ้ยแบบเฮ็ดคลิปแบบสี่ก็จะได้รู้แล้วครับเบื้องหลังของศิลปินของน้องแหลมโดยเฉพาะน้องแหลมเสียทุกคนสินะครับโอ้ยโบพี่โบพี่โบเย่
ลิขสิทธิ์อะไร
นะครับ
พี่โบ
ผมก็เลยว่ามีกำลังใจเพื่อจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ คลิป เบื้องหลังของน้องแหลมนะครับมันเป็นคลิปที่เฮฮาปาร์ตี้นะครับเนาะของ FC น้องแหลมแต่ละคนโอ้หมดเลยครับมุติละครับพี่น้อง น้อยๆนะครับทำน้ำแหลมน้ำเหลี่ยมน้อยๆน้ำแหลมนะครับพี่น้อง
ไม่มันจะสองไฟฉาย
บ่รอดหรอกครับอาศัยไฟซอยครับ
<laughs> นี่นะครับผมเป็นโคตรสุกอาเนาของน้องแหลมส่วนตัวเลยพี่น้อง น้องแหลม ทักทายพี่แน่หลังจากที่เขาหยุดไป2-3 มื้อไปเลือกตั้งนะครับพี่น้อง
ครับเลือกตั้งผมลุกไปเลือกตั้งตั้งแต่เช้าๆครับแต่ผมก็กลับมานอนต่อครับ
เลือกตั้ง น้องแหลมครับ
เริ่มเมื่อใดค่ะเริ่มเมื่อใด
เดี๋ยวไม่ได้
เอาออกสื่อไม่ได้
ไม่ได้
sorry sorry
น้องแหลมกับแบบสภาพมาแบบว่านอนอยู่บ้านไม่ได้เห็นหยังนะครับแต่ว่าผมก็พยายามจะเช็คคลิปน้องแหลมนะครับคิดฮอดน้องแหลมแห้งนะผมก็ว่าจะโทรหาน้องแหลมแล้วก็เอาโทรศัพท์เครื่องนึงเนาะเอาโทรศัพท์เครื่องนึงไล่สดเบื้องหน้าน้องแหลมกับบ่รู้ย่านว่าน้องมันเนี่ยครับ ย่านมันรบกวนเวลาส่วนตัวของเขาเจ้าเวลานี้คือเวลางานคือเวลาว่างผมก็พยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ซื้อไว้ละแปดอะไรในตัวเนี้ย
นี่คือน้องแหลมพักผ่อนนะครับนี่คือเทปสิแหละครับพี่น้องอยู่นั่งกินนั่นกินนั่นนี่นี่ก็นั่งคุยกันเล่นในห้องนั่งที
ตำหุ้งมาสองจานแล้วครับ
ผมหุ้งครับแต่ผมแพนกล้องไปว่าได้ครับมันมีเครื่องดื่มของอย่างนะครับมันมีลิขสิทธิ์นะครับ แต่สำเนียงครับพี่น้องก็ที่ผมพยายามตัดต่อให้มันได้หลายนาทีพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว